ตำถั่วฝักยาวใส่แคบหมูอร่อยมากเลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ตำถั่วกันนะคะ วันนี้ตำแบบเมืองๆใส่ขิงด้วย ตำถั่ว ตาล สองช้อนนะคะ ผงชูรส ตำเลยค่ะ ใส่ถั่วลงไป ลืม ลืม ใส่ขิงลงไปด้วย ตำเลยค่ะ เติมด้วยน้ำปลาร้านะคะ คุเลคุเลให้เข้ากันนะคะ ใส่แคบหมูลงไป คนให้เข้ากันค่ะ ตำถั่ว สูตรใส่ขิงนะคะ อร่อยมาก เสิร์ฟนะคะ ตำถั่วใส่แคบหมูใส่ขิง อร่อยมาก ครกเลยนะคะ ตำถั่วฝักยาวใส่แคบหมู อร่อยมากเลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ